ชยาสนากาตาโพธาเชตวามาราสวานา จตุสัจสัพพังรสังเยปิเวงสุนาราสภตาหังกะราทโยาบทาอัเทเวสตินายกาสะเพปปเตทิตามายหังมาทะเกเตโมเนสราเสเสปเตติโตไม่หังบัวทธรรม อัวิโลจจเนสังขปาเตติตโตไมหังโอเรสาภคุนาการ เนกอนทานยอเป็นทิพาคาดสเมงบ่อคาดลานโดนจาวางมะแขทาเขนเนสวันเอไมฮังอาสงฮานานธารามโรกาสปอร์จมหานา มโอภาสงวามาสตาเกแกสันเตเทนเทพาคาสเมงสซริยวัปปังกะรรนิเสนโนสิริสามปานโนสโสพิตต์โมในปงขาบอโกมารกาสโตเทรมาเฮเสเจนตวาตะโกโสไม

ta càngá cha Khan và cho to sinhàg mẹ Anô lấy mà là càng khăn thamò ra bà tan cha taị và ta càng Na na và ra sáng shaft Kara lang katawa tapitan desan catata hangi raca ตันเชนเตนชะสาวสตโตเมสเกเจนัสธาสาบพุทธปันชเรชินปันชรมาชางิเวฮารานตังมาเหตะเลสธาปาเลนตุมงสาบแธเตมหาบริสาสภาเอเจวามันตอโสขตอสุราคชินา นุภาเวนะจิตปาทวรรมานุภาเวนะจิตาริสังโ์สังขานุภาเวนะจิตันตรายอสัทธามานุภาวะปาลิตตจาราเมชนปัญชเรติ